แพ
แม่หยัง
มาทายปัญหากันม่วนๆ
ปัญหาอิหยังอีก
เอาทายปัญหากันเล่นๆ
ปัญหาอิหยัง ทายมาโลด
พระใส่อิหยังตีกลอง
ถามโง่
ไม่หยัง
ใส่ค้อนตัว
ผิด
ไอ้หยัง
พระใส่เณรน้อยตีกลอง
นั่น ปัญหานี่เนาะ
แล้วพระตีกลองยามใด
เอาแล้วคำถามโง่ อนุบาลก็ตอบได้เอาก็บอกให้
ยามใดพระตีกลองยามใด
4 โมงแลงตัว
ผิด
ทำได้อีก
ยามเณรน้อยบ่อยู่
โอ้ย
<laughs>
ก็ขี้คร้านปานนั้นจะไปบวชเป็นพระเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
ผิด
วัดหยัง
วัดสายตาประกอบแว่น
โอ้ย ให้ข้อยถามเจ้ารู้แม่
ไฟไหม้ป่าบ่ไหม้หมกเห็ดมาหยังเอา
แม่หยังเกาะ
ไฟไหม้ป่าบ่ไหม้หมกเห็ด
จักเหลียว
โพน
นั่น ให้ข้อยถามเจ้าได้ปะ
ได้
มีเงินอยู่40 บาท
เออ
ซื้อตะปู30 บาท ยังจักบาท
เหลืออยู่30 บาท
นั่นบ่เข้าใจอีกแล้ว บ่เข้าใจแล้ว
มีเงินอยู่40 บาท ซื้อตะปู30 บาท
เออ
เหลืออยู่10 บาท
นั่นบ่เข้าใจคำถามอีกแล้ว มีเงินอยู่40 บาท ซื้อตะปู30 บาทยังจักบาท
เหลืออยู่10 บาท
แม่นเจ้าปึกหรือตั้งโง่เดี๋ยวนี้แม่ก็ถามเจ้าดู
เอากูสิโง่จังใดมีเงินอยู่40 บาทซื้อตะปู30 บาทเหลืออยู่10 บาท
จ่ายังว่ามีเงินอยู่40 บาท
กูเรียนจบป.6 แต่กูกับพ่อบวกลบคูณหารออกอยู่กูศูนย์
เจ้ามันปึกอีหลีเจ้าไป
มีเงินอยู่40 บาทซื้อตะปู30 บาท
เออ
เหลืออยู่10 บาทแหม
เจ้าฟังดีๆเด้อแม่ มีเงินอยู่40 บาทนี่
เออ
ซื้อตะปู30 บาท ยังจักบาท
เหลืออยู่10 บาท
นั่น ปึกแล้วที่พ่อให้เฮาว่าจังไหนเจ้าก็ปึกอีหลี เจ้าปึกอีหลีหรือเจ้าแกล้งงูก็ถามเจ้าดูเอา
เอามึงถามว่าจังซี่มีเงินอยู่40
เออ
บาท
ถือ
ซื้อตะปู30 บาท
แม่น
กูก็ตอบว่าเหลืออยู่10 บาท
เจ้าบ่เข้าใจคำถามแม่
ผู้ใดก็มาตอบนำกูคือกูหมด
เจ้าบ่เข้าใจคำถามนี่แม่เจ้าจบปอใดก็ถามเจ้าดู
บ่เข้าใจแบบใด กูจบป.6 แต่กูก็เรียนเก่งกูอ่านภาษาอังกฤษออกกูเขียนภาษา
นั่น ป .6 พ่ออีกแล้ว
อังกฤษชื่อเฟซกูก็อ่านออกหมดคือชื่อมึงนี่ CHUM นี่ก็ชุม
แม่น
PA ก็แพ
เออ มันก็แม่นอยู่แต่ว่า เจ้าปึกหม่องนี่แหมภาษาอังกฤษเจ้าอาจสิปองแต่ว่าเจ้าปึกเจ้าฟังคำถามดีๆ
อืม
มีเงินอยู่40 บาท
เออ40 บาท
ซื้อตะปู30 บาทมันยังจักบาท
ยังอยู่10 บาท
นั่น
มีเงินอยู่40 บาท
ถือก
ซื้อตะปู30 บาท
ถือก
จังได๋มันก็ต้องเหลืออยู่10 บาท
เจ้าฟังดีๆได้แม่ คันก็เจ้าปึกอีหลีได้แม่ ซื้อมีเงินอยู่ 40ซื้อตะปู30
อืม
บาท ซื้อตะปู30 บาทยังจักบาท
เอากะ30 บาทแหม
เจ้าบ่เข้าใจคำถาม
บ่เข้าใจจังไดเพ
เจ้าบ่เข้าใจคำถาม
ซื้อตะปู30 บาทแหม
เจ้าปึกอีหลีได้แม่เจ้าไปเรียนใหม่ไปเอาเจ้าจบเรียนไหน
เอา มีเงินอยู่40 บาทซื้อตะปู30 บาทคันกูตอบว่า10 บาทปันว่ากูตอบผิดปันว่าศูนย์ให้กูมันหมายความว่าจังไดนี่เอากูถามมึงดู
เอา
<laughs> มึงสิเอาอิหยังกับกูมึงจะหาเรื่องกูไปฮอดมื้อใด
หาเลี้ยงหยังอีก
เออ
เจ้าบ่เข้าใจคำถามแม่เจ้ข่อยว่าจังไหนเอา ก็ยังว่ามีเงินอยู่30 บาทเนี่ยมี40 บาทเนี่ย
เออ
ซื้อตะปู30 บาท ยังจักบาท
ยัง10 บาท
โอ้ย เอาเสียกไหมข่อยสิผูกคอตาย
<laughs> กูก็ว่าเข้าใจคำถามมึงเนาะ มึงก็ทวยดีๆคือกูในปังทวยคือกูทวยนี่แหม
ข่อยก็ถ้วย คำถามของข่อยนั้นเขาคิดหลักเป็นหลักวิชาการก็เจ้าพุ่นเจ้าฟังดีๆนะ ข่อยสิเฉลยแล้ว
เออ
ฟัง มีเงินอยู่40 บาท
เออ
ซื้อตะปู3เนี่ยไป10 บาท มันก็ยัง30 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาโกงกู
ข่อยโกงหยังเจ้า
เดี๋ยวนี้มึงหาเรื่องกูซื่อๆมึงคือบ่ถามกูดีๆว่ามีเงินอยู่40
ข่อยหาเลี้ยงหยัง
บาท
เออ
ไปซื้อตะปูสาม ซื้อตะปูสามไป10 บาท
นั่น
มึงก็บ่ว่าจังซี่มึงก็ว่าตะปู30 บาท
ข่อยก็เว่าถือมาได้ตัวซื้อตะปู30 บาท
ห
มันก็เหลือ 30เอา
มาก็ต้องตอบว่า10 บาท คันมึงสิมาถามแบบนี้คันมึงว่าซื้อตะปู30 บาทนี่หมาก็ตอบว่า10 บาท
แม่นไผสันตอบ10 บาทวันนึงหัน เจ้าว่าเอานั่นเห็นว่า มีเงินอยู่40 บาทเนี่ย ซื้อตะปู ขนาด3 นิ้วเนี่ยไป10 บาทมันก็ยัง30เจ้าที่มาตอบ 10 บาทได้จังไหนเอา
กูยอมแพ้มึงแล้วแพ้กูยอมแพ้มึงมึงหาเรื่องกูชัดๆมึงหาเรื่องกู
เจ้าละมาหาเลี้ยงข่อย ข่อยถามเจ้าตอบอะไรอีก
มึงคือบ่หาแนวอื่นมาทายกูมึงกับกูมึงคือตกลงว่ากับกูว่าสิหาแนวมาทายกันม่วนๆให้พี่น้องฟังมึงก็มาหาเรื่องกูใส่คลิป
เอา มันก็ม่วนมานี่ตัวเอาเจ็บ คำถามข่อยมันเป็นคำถามแบบนักวิชาการเขาคิดมาแล้วเด้ คำถามคือสมองนี่1,400 500 ล้านเซลล์เนี่ยเจ้า
พุ่น
จะมาจบป.6 เพราะเอ็ดแลดไม่สิตอบได้หยัง
โอ้เจ๋งหลายเนาะ
ดูไงวิทยาคม
บูดแพ้โอ้ยบอดแพ้เก่งคักเก่งแน่อืม
ยานะ คำถามสำนีก็ตอบมาได้ยังมาเอาลบเสียใจเขาอีก เจ้าของปึกก็ว่าปึกยังมาอ้างว่าจบป.6 เพราะเอ็ดแลดโอ้บอกน้องใหม่ก็บ่หลอน